สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำสไลม์นะคะ ก็เป็นสูตรโฟมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะเนี่ยก็มีเสียงนะคะ เวลาจิ้มเนาะค่ะ นี่นะ ก็อันนี้เราทำเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่ามันอ่อนมากเลยเนาะก็เห็นเป็นสีขาวใช่ไหมในกล้อง ข้างนอกก็เห็นเป็นสีเหลืองนะ แต่สีเหลืองนี้มันอ่อนมากเลยเนาะที่เราทำโอเคเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะก่อนนะคะก็จะมีเป็นถ้วยผสมนะคะ แล้วก็เป็นช้อนเนาะแล้วก็เป็นกาวน้ำใสนะคะ แล้วก็เป็นสีเนาะอันนี้เราก็ ใส่สีกาวน้ำใสนะคะ ผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะคงจะไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะคะที่แต่อันนี้เราจะบอกนะเราซื้อกาวน้ำใสนี้นะคะ อันนี้นะเราเอากาวน้ำใสนี้นะคะ เทใส่ลงไปในถ้วยนี้นะแล้วเราก็เอาสีอะไรก็ได้นะคะ
ตามที่ตัว
ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะคะว่าเราจะเอาอะไรอันนี้เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็อันต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นผงหอมสีจันทร์นะคะ นะคะ และอันต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลิ่นส้มนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบิโอเลนะคะ มันเป็นโฟมล้างมือนะ ใครจะใช้เป็นโฟมล้างหน้าหรือ ใช้เป็นที่เซ็ตผมนะคะ เราเห็นส่วนมากเนาะของแต่ละคลิปใช้เป็นขี้เรอีใช่ไหมคะ แต่ว่าเราใช้เป็นบิโอเลนะคะ ก็ทำได้นะ เราลองทำแล้วก็เป็นนะ เราเลือกเป็นสีชมพูนะคะนี่นะคะ ค่ะเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แล้วก็ที่จะบอกเนาะก็คือใส่กาวน้ำใส ก็ใส่กาวน้ำใสกับสีลงไปแล้วนะคะ ก็เลยคนก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วเนาะโอเคเราก็มาใส่โฟมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ใส่ตามที่ต้องการเลยนะคะจะใส่เท่าไหร่ใส่เท่านี้ก็ได้นะคะ
จะเป็นโฟม
มันจะเป็นเนื้อโฟมนะ เนื้อก็เป็นประมาณนี้นะ นี่นะประมาณนี้นะคะ ค่ะเนาะก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาล้างมือนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เลยเนาะคนให้เข้ากันเลย ก็เป็นสีที่เราชอบมากเลยนะสี
นี้จะเน้น
มันจะออกสีเขียวๆนะ แต่ในกล้องมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม
แป้งก่อนเลย
โอเค แล้วก็ใส่โฟมลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาใส่ผงหอมสีจันกันเลย อันนี้เราไม่ต้องละลายน้ำนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อุ้ยไม่แกะยากโอเคเราก็ไปแกะผงหอมสีจานมานะเมื่อกี้แกะยากว่า เราจะใส่ยังไงดีเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ค่อยๆใส่นะ อันนี้เราก็ไม่มีที่ตักอะไรเลย ประมาณเท่านี้ก่อน ค่อยๆใส่ไปแล้วก็คนไปนะคะ
ค่อยๆคน
แล้วก็คนไปเลยนะคะ
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะ
แล้วก็คนไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนเลยนะ คนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้ายังไม่เป็นก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คน นะคะ ก็ค่อยๆใส่ด้วยนะ กลัวมันแบบ
แป้งโยคีก็ทำ
ใส่แป้งโยคีด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะคะ หลังจากมันเป็นก้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ แล้วก็คนไปนะคะ ก็คือใส่แป้งโยคีนะ ลืมบอกไปนะ อุปกรณ์มีแป้งโยคีนะคะ ใส่แป้งโยคีนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นนะคะ นี่ก็เป็นแล้วนะคะ มันเป็นสีเขียวนะ จริงๆแล้ว แต่ในกล้องเป็นสีฟ้า เป็นเขียวแบบเขียวน้ำทะเลนะคะ อันนี้ก็คือว่ามันติดมือนะคะ เราก็เลยต้องใส่แป้งโยคีเข้าไปอีกนะคะ ที่มันเป็นแล้วนะ แต่เราก็ขอใส่ลงไปอีกหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ใส่แป้งโยคีลงไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ก่อน ก็แป้งโยคีเราก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ก็จะมันก็จะไม่ติดมือนะคะ
ใส่เบบี้ออยล์ก็ได้
แทน baby oil ก็ได้นะคะ เราแทน baby oil นะ อันนี้ถ้าใครไม่มี baby oil ก็ใส่แป้งโยคีนะ มันจะไม่ติดมือ นะคะ หรือถ้าใครมี baby oil ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าไม่มี baby oil ใส่น้ำมันก็ได้นะ นี่นะ ก็เอามานวดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเอามานวดเลย
ใส่กินกัน
แล้วก็เอามานวดก่อนเนาะ เพราะว่าแป้งมันยังเป็นเกล็ดๆมันจะดูไม่สวยไง นวดก่อนดีกว่า พอนวดไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ ก็
เอียติดมือ
นะคะ นี่นะคะ ก็แบบว่านวดให้มันเข้ากันแล้วเนาะ แล้วก็เลยลืมเลย เราใส่กลิ่นด้วยนะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ เราใส่กลิ่นนะคะ ก็เทกลิ่นลงไปในฝา ห้ามเอาเยอะนะ เพราะว่าถ้าเยอะกลิ่นจะฉุนมาก จะเหม็นเลยอะนะคะ
ใส่น้อยๆยังได้กลิ่นเลยนะคะ
ก็ใส่ขนาดใส่น้อยๆก็ได้กลิ่นเนาะ นี่นะ ก็ใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ
หยดสองหยด
หนึ่ง สองหยด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งหยด สองหยดนะ ก็ประมาณนี้ ประมาณ2หยดนะคะ แต่เราไม่มีหยดนะคะ แต่ว่าเราไม่มีที่ดูดไง นี่แล้วก็นวดไปเลยนะ ให้กลิ่นมันแบบฟุ้งกระจายนะ ไปทั่วสลาม จะได้หอมนะ คือว่าเราชอบกลิ่นส้มไง มันหอม นี่นะ แน่ก็ได้แล้วนะคะ สลาม แล้วเรามาเก็บใส่กระปุกกันเลยนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่ามันจะมีเสียงเหมือนกระปุกแรกไหม นี่นะ กระปุกแรก เรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็ดีนะ เหมือนกระปุกแรกอยู่นะ ก็คล้ายๆนะคะ แต่ว่าน่า เท่าที่เราดูแล้วนะ กระปุกที่เราทำอันนี้นะ ที่เราทำมันแข็งกว่ากระปุกแรกอะไม่เป็นไร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย